สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีคนทาง
ไหนดูขาที่ใส่เข็มทิศหรือเปล่า
สวัสดีครับ อุ้ยตาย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  ตาย
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ สีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ เวระมณี
วะอัญชลิกรังเทเม ทิทัสสะภะระหังโตปะทังพระพุทธกังวิมายนโรสปะเตนะสทาโสทีภวันตุเต
อิมานิมยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ ผู้ก่อตั้งนิธิ เจ้าของนิธิ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ เบญจมราชรังสฤษฎิ์ มูลนิธิช่วยนักเรียนในฉะเชิงเทรา ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่นึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สา พุทธเจ้าท่านบอกว่ากุลบุตรกุลธิดาเมื่อจะทำบุญนึกถึง หวนระลึกถึงบุญ หรือหวนระลึกถึง ผู้มีอุปการะคุณที่ท่านจากโลกนี้ไปแล้วฉะนั้น ท่านสรุปไว้ว่า บุญกุศลไม่ใช่น้อยที่ท่านทั้งหลายได้ทำในวันนี้ท่านได้ทำให้ปรากฏแก่ญาติทั้งหลาย วันนี้มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเป็น ประธานและคณะครูอาจารย์ ที่เกษียณไปแล้วและยังไม่เกษียณได้มาทำบุญให้กับ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิเบญจมราชรังสฤษฎิ์ และมูลนิธิช่วยเหลือเด็กนักเรียนในจังหวัดฉะเชิงเทรา อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์ ก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรแก่กับญาติโยมทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปในชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างขอให้ท่านได้ดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลโดยเร็วเถิด ตั้งใจนะ ชื่อว่ามาปุราปริปุเรนติสาคระ เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรคา วุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
โอ้ เรียนกันเสร็จ พี่บอย บอกแล้วคลิปเนี้ย